แอฟ ทักษอรเปิดเองโพสต์รูปคู่นนกุลพร้อมแคปชั่นเป็นนัยนัย เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้มีกระแสจับจิ้นแอฟ ทักษอรนนกุลชานนท์หลังทั้งคู่ได้พากันไปดูคอนเสิร์ตพร้อมลูกสาวน้องปีใหม่ซึ่งเป็นงานเดียวกันกับที่เจอทิมพิธาและยังมีชาวเน็ตตาดีแอบสังเกตเห็นว่านนกุลได้ถือผ้าคลุมไหล่แอฟ ทักษอรให้น้องปีใหม่อีกด้วย ซึ่งทางด้านแอฟ ทักษอรโผล่เซอร์ไพรส์วันเกิดนนกุลกลางเวทีในงานแฟนมีต Level Up by นนกุลฉลองวันเกิดพร้อมแฟนๆอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีโดยมีแขกคนสำคัญอย่างแอฟ ทักษอรมาเรียกเสียงกรี๊ดสนั่นลั่นฮอกันเลยทีเดียวแถมงานนี้ยังได้เห็นช็อตหวานนนกุลมองแอฟ ทักษอรที่เรียกได้ว่าสายตาหลอกกันไม่ได้จริงๆล่าสุดทำเอาชาวเน็ตกรี๊ดสนั่นไอจีแอฟ ทักษอรโพสต์รูปคู่นนกุลด้วยตัวเอง เรียกได้ว่าด้อมแอฟนนกุลหวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียวโดยทางด้านแอฟ ทักษอรได้โพสต์รูปภาพพร้อมระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า ศูนย์หกจุดศูนย์หกจุดศูนย์หก